สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมธนามีทีวีนะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม GTA San Andreas นะครับ วันนี้เพื่อนผมได้ขอมานะครับ ขอไว้นานแล้วแหละ แต่ผมไม่ได้จัดทำนะครับ ก็เป็นเจ้าตัว S1000RR นะครับไอ้เหี้ยมาทำที่อะไรนี้เนี่ยแม่งขอกินสักคำได้ไหมกินไปแล้ว โอเคไม่เป็นไร เรากินไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูตัวรถกันเลยนะ เอ้าเชี่ยรถหาย อุตส่าห์ทิ้งรถไว้ไม่เป็นไรครับ นี่ครับจะเป็นเจ้าตัว S1000RR ส่วนใครที่อยากจะได้ S1000RR ตัวนี้นะผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างเลยนะครับ เป็นลง mod เอานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนของจานรถบ้างนะครับ จานรถจะเป็นแบบนี้นะครับ มีหลายรูมากเลย ส่วนข้างล่าง ส่วนโช้คก็จะแต่งนะครับ เขียนตรงนี้ว่า BMW ของ S1000R อยู่แล้วนะครับ ก็แต่งนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูส่วนของอาร์มนะ น่าจะไม่ยืดนะ โซ่ก็สวยนะ ก็จะแต่งนิดหน่อยนะครับ ก็ตามสเต็ปของ S1000 นะ มีความสวยอยู่แล้ว นี่คือท่อนะ ท่อจิ๋วมั้ง <laughs> เอ้า เป็นไร <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ผมได้ลงเสียงมาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาดูว่าจะได้เท่าไหร่นะ วัดใหม่กันครับ นอนนอนนอน สายหมอบครับ สายหมอบครับ สายหมอบการันตีครับ สายหมอบการันตี สายหมอบการันตีครับ สายหมอบการันตีครับ ไปครับ ตอนนี้ขึ้นร้อย เท่าไหร่เนี่ย110เท่าไหร่ครับ120ครับ ประมาณ120นะครับ เจ้าคันนี้นะครับ เป็น จำลองมาจาก PJ 600นะครับ ก็เลยประมาณแค่120นะครับ ก็ได้ลงเสียงไปด้วยนะ ส่วนใครอยากจะดาวน์โหลดนะจะทิ้งลิงก์อ้าวเฮียแล้วกูทำอะไรไม่ผิดเนี่ย อ้าวแล้วกูติดดาวได้ไง แม่งโคตรหน้าหมีละเอียดแม่เอ้ย ก็ลงสำหรับนี่เป็นสนามนักแข่งตรงนี้ไว้นะครับ ก็ สะดวกหน่อย ผมก็จะมาวัดไม้แถวๆตรงนี้นะครับ ก็ชอบมาวัดไม้ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปปลดเหมือนกัน เพราะความแรงของมันก็ถือว่าโหดนะครับ ไป โอ้โห นี่ครับ ขี่ได้เท่มากไอ้หนุ่ม ครับนี่ ลงท่าขับไปด้วยนะ โอ้ นี่ครับนี่ครับนี่สายหมอบสายหมอบของจริงบอกเลยว่า S1000 ตัวนี้ของจริงครับ ก็มารีวิวให้ดูกันนะครับ ก็แต่งได้ไหมแต่งไม่ได้นะครับ ก็ขอทำไปกันด้วย รถคันนี้มันแต่งไม่ได้เนาะ เสียดายเนาะ ไม่ใช่ GTA V เหี้ยแล้ว เกม GTA S D S S A มันแต่งรถได้ที่ไหนล่ะ มีความแรงของมันอยู่แล้วนะครับ นี่ จะเป็นเจ้าตัวนี้นะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป โค้งและศพของเกม GTA นะผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ทิ้งลิงก์ YouTube ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ ก็ ส่วนใครอยากจะดูคลิปเพื่อนๆของผมนะจะทิ้งลิงก์ YouTube ของเพื่อนๆของผมที่ผมลงคลิปเพื่อนผมลงคลิปบ้างนะครับ ไม่ลงคลิปบ้างไลฟ์สดบ้างนะก็ลองไปดูกันนะครับ โอ้ คือ140เขาบอกเลย โอ้ มีไฟติดตูด ผมชอบเล่นตัวนี้เพราะมันเป็น จับบูตีลังกาไปหนุ่ม มาดูของแนวนอนบ้างเฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย1507ตรงนี้แตกนะ สีทอง ก็เก็บพอได้อยู่นะ ไปครับ สายมาจะเผชิญครับแหม โอ้ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปมากนะครับเพราะไม่มีอะไรทำ <laughs> ไม่รู้จะลงคลิปอะไรอะเนาะ ดูเผลอมาละเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์บ้านหลังนี้กันนะครับ ว่าเมื่อก่อนนี่มันคือโรงฟางที่เกม GTA นั้นได้สร้างมานะไม่ใช่ละกูเริ่มมัวอะไรอีกอะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาตรงนี้หน่อย โดดซะหน่อยแล้วคันนี้จะโดดได้เปล่า ไปครับโอ้อย่าหลุดข้างทางนะ เฮ้ยรอดได้ไงเอาตีลังการถกูตีลังกาอีกแหละ กูเห็นพี่อะไรตีลังกาทุกที โอเค เอ้าโหลดอีกแล้ว <laughs> ก็วันนี้นะผมแค่มารีวิว S1000RR เท่านั้นนะครับ ก็สนใจที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอลากันก่อนนะครับสวัสดีครับ